ครับผมสวัสดีครับ ครับก็อยู่กับ บ่าวพลคนสกลครับ ตอนนี้เจ้าถุงเงินก็ มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ตอนนี้ให้อาจารย์ไก่นะครับ ขับรถถอยเข้าไปให้นะครับ เพราะว่าเราจะทำคลิปนะครับ ใส่ดินเที่ยวแรกนะครับ ของเจ้าถุงเงินจะเป็นยังไงนะครับ จะไหวไหม จะสู้หรือเปล่านะครับ กับรถนะครับอู่ช่างโรจน์นะครับ มาถึงเมื่อคืนนะครับตี 3นะครับ ก่อนจะได้นอนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้นอนประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็ลุกขึ้นมา เช็ครถเช็คอะไรนะครับ เตรียมทำงานในวันนี้นะครับ ก็ตักดินโดยสหชัยนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ <laughs> คนมันน้อยรถมัน คนมันน้อยกว่ารถนะครับ จะใส่กี่ตักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะได้ขันแสลกด้วยนะครับ ขันย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า รถ หนักนะครับ มันจะต้องได้ขันเพิ่มนะครับ เรามาดูมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ เราก็อยากได้ คลิปดีๆภาพสวยๆให้กับ น้อง FC ได้ รับดูรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งไปหน้างานด้วยกันนะครับ FC วันนี้ก็ช่วยกันตักดินนะครับ ก็ ตอนนี้ก็หาคนขับรถแมคโครนะครับ หาคนขับรถแมคโคร มาช่วยเสริมทัพนะครับ ขุดสระได้ลอกนาได้นะครับ ลอกนาเป็นนานะครับลอกขุดสระเป็นสระนะครับ ถ้าลอกนาเป็นสระนี่ไม่ไหวนะครับ ขอให้ลอกนาเป็นนาได้โอเคนะครับ ก็อาจารย์ไก่นะครับ ขับให้นะครับ ตอนนี้ ทดสอบให้นะครับ บ่าวพลก็รับหน้าที่ทำคลิปครับ โอ้โห จานไก่กระโดดออกเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันที่หน้างานกันนะครับ ครับก็กำลังออกจากบ่อดินครับ ครับเดี๋ยวไป เจอกันที่ หน้างานที่ลงดินกันเลยนะครับ ครับก็ค่อนข้างที่จะไหลดีนะครับรถก็กำลังเหลือเฟือครับ เพิ่มตะแหนบนะครับเสริมตะแหนบนะครับเพราะว่ามัน นิ่มเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องเสริมอีกนะครับ มันนิ่มเกินไปทำให้หน้าเหินแล้วก็รถ เราเล่นวิ่งดินนะครับวิ่งดินถนนลูกถนนดินนะครับมันไม่ได้เรียบเหมือนถนน ลาดยางนะครับ ถ้าถนนลาดยางถนนคอนกรีตนะครับ พวกแอสฟัลต์พวกเนี้ย มันเรียบนะครับมันจะวิ่งโอ้ นิ่มดีนะครับถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ถ้าเราวิ่ง ถนนดินนะครับ หลุมมันเยอะครับ ถนนดินนี่หลุมมันเยอะมันจะเหวี่ยงนะครับทำให้รถเหวี่ยง เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับมันจะทำให้ เกิดการเสียการทรงตัวได้นะครับ ก็คงต้องเสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบ อีกสักตัวสองตัวนะครับ แล้วก็ จะ ใส่โซกนะครับ โซกอัพนะครับ เข้าไปอีกนะครับ ช่วยดึงช่วยประคองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารอดูนะครับ หลังจากที่เรา ทำนะครับ อย่างที่บ่าวพลว่าไปแล้วนะครับ มันจะ วิ่งได้ดีขนาดไหนนะครับ มันจะดีขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ จะถึงหน้างานกันก่อนนะครับ ครับก็ใกล้จะถึงหน้างานแล้วนะครับ กำลังของเครื่องก็โอเคนะครับ กำลังได้นะครับ เรามีกำลังในการ วิ่ง ดินนะครับ บ่อหนืดก็วิ่งออกมาสบายๆไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ก็ไปสบายๆนะครับ แต่ว่าต้องได้เสริมแหนบขึ้นมาอีก นิดนึงนะครับ เพราะว่า แหนบอ่อนไปนะครับ เพราะว่าเราใส่ดิน ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็กำลังจะเข้าไปที่หน้างานนะครับ เอาเลิกเอาใช้สักนิดนึงนะครับ โอ้ใส่เกียร์สองมารู้สึกว่าจะหนืดนะครับ มีปัญหานะครับ ครับก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ขอบคุณพี่น้องชาว YouTube นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ที่ ร่วมงานกันมานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ